ก็ตอนนี้ครับ เรามาถึงที่นัดหมายหนึ่งที่ครับ นัดกับ พี่ชายท่านหนึ่งเอาไว้ครับ ส่งรูปพระ ชุดหลวงพ่อแพรมาให้ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้หรือไม่ครับ ครับก็ได้มานะครับ เป็น ชุด หลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ แบบนี้ครับ เขียนว่าแพเก้าเก้าเก้านะครับ นี่จัดสร้างวันวิสาขบูชานะครับ ปีสองห้าหนึ่งสี่ครับ นี่ ก็มีสามเนื้อนะครับ ที่เห็นเป็น เนื้อทอ เนื้อเงิน เนื้อนวะนะครับ นี่แบบนี้ สวยๆเลยครับ เดี๋ยว เรามาชมรายละเอียดลักษณะพระด้านในกันดีกว่าครับ ด้านหน้าขององค์พระนะครับ ก็จะเป็นองค์สมเด็จนะครับ นี่ สวยๆทั้งสามองค์เลยนะครับ แล้วก็ส่วนด้านหลัง ก็ เอาเนื้อนี้ละกันครับ นี่ ด้านหลังก็จะเป็น หลังรูปเหมือนนะครับ หันข้างนะครับ แล้วก็จะมีโค้ดนะครับ อยู่บริเวณตรงนี้นะครับ นี่โค้ดนี่ถอดโค้ดบริเวณตรงนี้ แล้วก็จะมีรอยจานนะครับ นี่ ชัดๆนะครับ ในองค์พระครับ สวยงามสวยเดิมค้ากล่องทั้งสามองค์นะครับ ก็ส่วนใครมีแบบนี้นะครับ ผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่าถึงบ้านนะครับ